เอาเลยครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันนาน หลายคนอาจจะคิดว่า ผมนั้นได้จบซีรีส์นี้ไปแล้ว ตั้งแต่การเลี้ยงมังกร แต่ว่ามันยังมีต่อนะฮะ ยังมีต่ออีกนิดหน่อย มาเดี๋ยวเรามาสานต่อให้มันจบนะฮะซีรีส์นี้ ในวันนี้เนี่ยเราจะไปอัญเชิญบอสนะครับ อัญเชิญบอสต่างๆออกมานะครับ วิธีการอัญเชิญนะฮะ เฮ้ยหลุมนี้มัน หลุมนี้มันแปลกมากเลยอะ
ไม่แปลกหรอก
ยังสงสัยอยู่เลยว่าอะไรทำให้เกิดหลุมแบบนี้ขึ้นมา
กระบาด
ปั๊บ ปั๊บ ใช่ไหม ปั๊บ ปั๊บ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะต้องเป็นแบบนี้ ใช่ไหม อ่า
จะเอาการเดียนไหม
ไม่ต้องหรอก มันไม่ได้โหดขนาดนั้น
โอเค เอามาแทงไง
คือใน rlcraft ต้นเกมมันจะ
หมายถึงบอสไม่โหด
เบอร์บอสตัวนี้มันยังไม่ได้โหดเท่าไหร่
อ่าโอเค
คือ คือใน rlcraft มัน เอ้าลืมเอาฟ้องกลับไปเอาน้ำมาให้หน่อย โซ โซ มันชื่อว่าโซคี มันอยู่ใน เออเดี๋ยวกูไปเอาเองดีกว่า เดี๋ยวเพิ่งหาไม่เจอ ลืมเอากุญแจมา คือ rlcraft มันจะเป็น mod ที่เอาไว้เล่นแบบสนุกอะ คือช่วงแรกมันจะยาก แล้วช่วงท้ายมันจะ มันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราอัปเกรดอะไรตัวเราให้มันเก่งขึ้นได้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าช่วงแรกมันจะโหด เพราะว่าทุก เพราะว่ามอนทุกตัวมันโหดไง แต่มันก็ มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าแบบ enchant อะไรเงี้ยมาคอยช่วยเหลือเรา แต่ช่วงแรกเราก็จะไม่ไหวไง เพราะว่าเรายังไม่มี แต่พอเริ่มได้ฟาร์มเราก็จะเก่งขึ้นเอง ถ้าเราเข้าใจ mod นะ แต่ถ้าเราเล่นแบบไม่เข้าใจไม่ enchant ไม่อะไรแบบเล่นแบบปกติมันก็จะ มันก็จะสู้ไม่ไหวอะไรเงี้ย Soul Key ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันต้องใช้ตัวนี้แหละ สำหรับ Soul Key ถ้าวิธี craft ก็เดี๋ยวผมลองให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ใช้ Soul Gazer เพชรแล้วก็ Nether Star นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไอ้นั่นไปไหนวะเนี่ย
ใต้ดิน
สัตว์ขี่กูบินหายอีกแล้ว
มาบอสออกมากูจะได้ไปกินข้าว
สาม สอง หนึ่ง เออ ตัวอะไรเนี่ยโอ้ย
บอสอ้วน
โอ้ยโอ้ย
โคตรกากเลย
มันทำกูสโลว์วะ
เอาธนูยิงมันเด้
เออ เออ แต่หน้าตามันเท่อยู่นะนี่
ตายแล้วเนี่ย
อืมตาย
อีลอน ชื่ออีลอน
อีลอนมัสก์
เราเล่น
อีลอนมัสก์ อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย
มัน drop อะไรไปวะ
มัน drop มัน drop มันจะ drop ไออันนั้น soul stone อย่าใช้นะ จูจะไว้ craft ของต่อ เอาไว้ craft อัญเชิญบอสตัวต่อไป มันชื่อว่าอะไรวะ Demon Soul Stone หรือเปล่า
อ๋อนี่ไง
เออ เอาเอามาดิ เดี๋ยวกูจะไว้ craft ของ
เก็บไปเลย
บอสตัวต่อไป
อยู่นั่นนั่นแหละ
Demonic ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัน
ในไฟอ่ะ
Blast Charge เด
นี่อยู่นี่
ไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อบัง เออ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเตรียมการในการทำบอสตัวต่อไปนะฮะ
คืออะไรเตรียมอะไรอีก
ยังไม่ เออเดี๋ยวดูกัน มันชื่อว่า เอ่อ พิมพ์พิมพ์ว่า Demo Demonic Soul Cube Demonic Soul Cube ใช้
เจโม โกกอน
Demon Stone Demon Stone ใช้ Nether Wart กับ Cobblestone แล้วก็จะสร้าง Demonic Cube ขึ้นมา แล้วมันต้องใช้อะไรอีกวะ
กูยังไม่ได้ใส่หายใจในน้ำมานี่หว่า
เออ ใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่ น่าจะไม่ได้ลงน้ำแล้วแหละ เพราะว่ากูไปล่าพวก sea serpent มาเนี่ย ไม่ค่อย ชุดเกราะมันดีอยู่ แต่ว่ากูไม่ค่อยได้ใช้อ่ะกูว่า กลับบ้านเรา
มันไล่กินกระเบนอยู่เนี่ย
กินทุกอย่าง
โอ้โหไม่สนใจเลยอะว่ายหนีด้วยอันนี้
เอามึงใส่ Depth Strider แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยสนแล้ว
ปรากฏว่าแตก
เอาติดเวท
ชิบหายแล้วจมน้ำไหมเนี่ย
ยังยังยังขึ้นมาได้แล้ว
มึงต้องใส่ Depth Strider กับหายใจในน้ำด้วยนะ ถ้ามึงจะไปสดเนี่ย
ไม่เป็นไร
ได้อยู่ใช่ไหมฆ่าได้แล้วใช่ไหม
มันจะกลายเป็นปลาไหลย่างให้กูแล้วเนี่ยเอาปัญหาไปไหนวะ
มันมันจะกระจายอยู่ แต่มันจะได้น้อย มันได้น้อยมาก ตัวหนึ่งมันได้แค่ห้าห้าหกอันเองสเกลมันอะมันได้น้อยกว่ามังกรเยอะเลย
อะไรก็ไม่เห็นจะโหดเลยนี่หว่า
เออ ตอนนั้นทำไมมึงแตกวะ มึง enchant ยังไม่ครบหรือเปล่า
มังไม่ตอนนั้นมันตัวใหญ่กว่านี้อ่ะอันนี้มันแค่เวลสองเองแล้วก็โดนงับหัวแล้วก็ดิ้นไม่ได้หรือเปล่า
เอ้า
มึงไม่เอาใช่ไหมสเกลกูไม่ดำไปเก็บนะ
เออไม่เอา Nether Wart มันเก็บยังไงวะ
แค่มาล้างแค้นเฉย
เอาละครับทีนี้พอเรา จัดการบอสตัวนั้นไปแล้วใช่ไหม เราจะได้เอ่อไอ้นี่มา ไหนล่ะ เนี่ยครับ Demon Soul Stone นะครับอันนี้ผมอัญเชิญมาอีกสองตัวนะครับเพื่อจะเอามาใช้ ทีนี้เราจะต้องทำการ craft อ่า มันชื่อว่าอะไรวะ อันนี้นะครับ Demonic Soul Cube นะครับเอาไว้อัญเชิญบอสในนรกนะครับซึ่งใช้ Demon Stone นะครับ ใช้ Nether Wart ดังนั้นเราต้องไปนรกก่อนนะครับต้องไปนรกก่อน ทีนี้สิ่งที่ผมอยาก craft อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ฮะ มันชื่อว่า นี่ครับ Summoning Pedestal นะครับ เป็นตัวอัญเชิญแบบ มันจะอัญเชิญออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ ค่อนข้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดู อ้าวเพชรหมด โอ้เพชรหมดเกลี้ยงเลยเหรอ โอเคไปละ เป็นเชิญมาเมื่อกี้เพชรหมดเกลี้ยงเลยแต่ไม่เป็นไรฮะเรามี เรามีไอตัวสำรองอยู่ นี่นะครับตัวสำรองเรา เต็มเลย <laughs> ที่ไม่ได้ใช้ จริงๆก็จะเอาไว้ทำฐานของไอเนี่ยฐานของไอเนี่ยแต่ว่าเอามาใช้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าจน จนเครียดกินแล้ว โอเค โอเคมา เอาละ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  ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาผมไม่แน่ใจว่าผมเคย cover ตรงนี้ไปหรือยังนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะมา เอาให้ดูแล้วกันทำให้ดูว่าอันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะฮะ คือเราวางอันนี้ลงไปปั๊บ มันจะมีประตู portal ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราคลิกขวานะครับมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะสามารถ summon ตัวอะไรได้บ้าง และเราต้องใช้ redstone ในการ summon นะฮะ วางเข้าไปปั๊บ เราเลือกเอ่อตอนนี้ผมยังไม่ได้เลือกนะมันจะสุ่มตอนนั้นเราต้องเลือกก่อน เอ่อผมสมมุติเราจะเอาเอ่อ Aegis นะครับ เราเลือกได้ว่า sit ให้มันนั่งไหม passive ไหม aggressive ไหม ผมจะเลือกว่าให้มันเป็น aggressive นะฮะ มันก็จะ spawn มาเรื่อยเลยนะเนี่ยเห็นไหมสองตัวแล้วเนี่ย และเรายังสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิด ดูเนี่ย redstone อันเดียว spawn ได้ตั้งหลายตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเราใช้อ่าใช่ไหม เดี๋ยวลองดูกัน ใช่หรือเปล่า นี่เออเห็นไหม ได้ nymph ออกมา คือเอาเอาเอกิสผสมกับผสมกับไอเจนเจนกุ เราก็จะได้ nymph ออกมานะฮะ เห็นไหมมันจะมันจะมันฟิวชั่นกันได้อะอะคิดคือค่อนข้างค่อนข้างดีนะ เออทีนี้แล้วมันก็จะหายไปเองนะครับ ตามกาลเวลาถ้าเราปล่อยเอาไว้นะครับ ไม่ได้อยู่ถาวร ซึ่งก็ถือว่าดีนะ เอาไว้สำหรับแบบวางเป็นเห็นไหมมันหายไปแล้ว เอาวางแบบเป็นม็อบป้องกันบ้านอะไรเงี้ย หรือว่าเวลาแบบเราไปตบบอสแล้วก็วางที่ spawn ให้มัน spawn มาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมมีแผนที่จะเอามันไปใช้กับบอสนรกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมรอมิสเตอร์เจก่อน มิสเตอร์เจยังไม่มาตอนนี้ เราจะเตรียมการให้พร้อมนะครับ เพื่อจะลงนรก อันนี้ผมจะไว้นี่นะครับ เราจะยังไม่ใช้ทันทีนะครับ เราต้องลงไปฟาร์มข้างล่างก่อน ลงไปฟาร์มนรกก่อน แล้วค่อยกลับขึ้นมาเคลียร์ของอีกทีหนึ่ง เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงไปในนรกก่อนแล้วกัน จะไปฟาร์มเอาของสักหน่อยนะครับ ต้องใช้พวก nether wart นะครับ โอ้ ต้องขอโทษเรื่องเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้เจ็บลิ้นมากๆเลย ลิ้นน่าจะเป็นร้อนในโอ๊ย อะไรอ่ะ โอ๊ย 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 สัตว์เอ้ย คือทำไมมันมีพวกนี้อยู่ในในน้ำวะ แล้ว แล้วกูขึ้นไม่ได้ ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าพวก โอ๊ย คือมันเลือกตรงไหนให้กูเนี่ย ก็คือกูอยู่บนนี้ โอ้ยเดี๋ยว แล้วจะกูจะขึ้นยังไง กูจะขึ้นยังไงเนี่ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูมัน spawn ดูมัน spawn มองอะไรก็ไม่เห็นทีนี้ โอเค โอเค แสดงว่าอันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค โอเค เออ ไหนวะ เราเดินค่อนข้างที่จะไวอยู่นะในเนี้ย เพราะว่ามี Depth Strider หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามาสปอนได้ อู้ ดูดูมันดูมันทำดูมันทำ แล้วคือประตูนรกหายอะ คือผมคิดไว้แล้ว ผมคิดไว้แล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เออ เกือบไม่ได้กลับบ้านนะ คิดดูแล้วกัน อะไรอีกอะ ตัวอะไรวะ โอ้โห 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 โอ้ยพังหมดเลย อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวแล้ว ต้องหนี ไม่ไหวแล้ว ตัวนรกกู พังไหมนะ ไม่พังใช่ไหม แตก บอกเลยว่าแตก อุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไม่น่ามาคนเดียวเลย คิดผิดใช่ไหม คิดผิดใช่ไหมเนี่ย นรกค้าง นรกฟรีซ คือมอนมันเยอะมากอ่ะ วันนี้อะไรอ่ะ โอ้ แมกมาร็อก โอ้ย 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 ชักจะบ่อยไปแล้ว โอ้ย แตก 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 แตกไหมเนี่ย หายไปไหนแล้ววะ ตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายเริ่มขึ้นสูงมากๆแล้วนะฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมไอ้เหี้ยนั่นผมถึงแตก อย่างนี้นี่เอง เชี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อันนี้มันเป็นมังกร นี่มันเป็นมังกร เอ่อ เชี่ย เกมมันไม่ได้สต็อปใช่ปะ พวกเขาเยอะไปแล้ว เลือดมันเยอะมาจากไหนจริงเชียว เลือดมันเยอะมาจากไหนจริงเชียว เชี่ย เชี่ย กูจำไม่ได้ว่าลงนรกมันโหดขนาดนี้นะ ทำไมครั้งนี้มันอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ ผมปรับเป็น hard เออ ใช่ เอ้ย อะไรวะ มีอีกแล้วเหรอ มีตัวอะไรอยู่ในน้ำด้วย มีตัวอะไรอยู่ในลาวาด้วย เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้แล้วคือมันสว่างจ้าจนกูหาทางกลับไม่เจอ อันนั้นใช่ไหม ใช่แหละ ต้องการบล็อก ตีไวตีไวยังกะอะไรดี เฮ้ย มาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยกูไม่น่าเล่นในโหมด hard เลย เละเป็นขี้แล้วตอนนี้ เครียดอีกแล้วเหรอ อะไรวะน่าเต่า <laughs> โอ้ย เชี่ยนรกจริงๆว่ะอันนี้คือนรกของแท้เลยเนี่ย คือสภาพตอนนี้เละเป็นขี้แล้วฮะ ดีแล้วที่กูมาคนเดียว ถ้ามิสเตอร์เจมาด้วยน่าจะแตกคู่เลยแหละ โอเค โชคดีนะที่มันไม่ทำลายกล่องผมอะ จะได้ไม่ต้อง craft ใหม่เปลือง เดี๋ยว ขอคิดก่อน เอ่อ โอเค โอเค เนี่ยทางเข้าโก โดนทำลายง่ายมาก ชีวิตรันทดชิบหาย เอาไงล่ะวัยรุ่น โอ้โห มาอีกแล้วอะ ว่าจะมาฟาร์มซะหน่อย เราเปลี่ยนที่ไว้ได้ไหม เปลี่ยนที่ไว้ได้ไหมเนี่ย ลื่นนะครับตอนนี้ ลื่นกว่าเดิมเยอะมากเลย ไม่รู้เป็นอะไร เอ่อ โอเค มันฝังอยู่ในดินหรือมันอยู่ข้างบนวะ น่าจะฝังในดินใช่ไหม ใช่ละ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 ผมต้อง dismiss ก่อน โอเค โอ้โห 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 ไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ โอ้โห โอ้โห อื้อ ตายเถอะ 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 โอ้ย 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 ฟ้าผ่าได้ไงเนี่ย ตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ Rare Tunneling Blade of Fatigue Fatigue เหรอ ได้อะไรวะ Desert โอ้ย เอาละ กลับบ้านดีกว่า แต่ผม โอเค แต่เราได้ได้ข้อมูลมาแล้วว่าเราจะต้องมาตรงนี้ ใช่ไหมเราลงไปข้างล่าง ผมเดานะ อ่า ใช่ เราลงไปข้างล่าง โอเค เรามาเก็บข้อมูลนะครับ เพราะตอนนี้เราจะขาดน้ำตายก่อนนะฮะ เราลาดน้ำบนนี้ไม่ได้ โอ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำ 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 โอ้ย มันคือสปอนไวมากอะ ไอ้นี่มันหัวนมแหลม ไอ้หัวนมแหลม โอ้ย เล็งแต่หัวอย่างเดียวเลยนี่หว่า เดี๋ยว คือ ขออยู่อย่างสงบสุขไม่ได้เลยนะครับ ที่มันสปอนเยอะขนาดนี้เพราะผมเล่นในโหมด hard นะครับ มันก็เลยสปอนเยอะเป็นพิเศษ เพราะงั้นขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ตัวเชี่ยอะไรกูเนี่ย อะไรอ่ะ Oh my goodness ไปแล้วจ้า โอ้ย ออกไงวะ แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว เชี่ยอะไรเนี่ย มันเอาผมไว้ที่ไหนอะ คาริเมต เจริญพรโยม คือมันไม่ให้กูเกิดที่เดิมหลังจากที่ประตูเราพังไปแล้ว What the fuck กลับไปก็ได้ แสดงว่าประตูที่พังแล้วรอบหนึ่งเนี่ย มันจะสปอนไปที่ใหม่เรื่อยๆใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้ว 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 ดังนั้นผมจะต้องใช้นี่ฮะ โอ้ย อยู่ในน้ำเนี่ยแหละปลอดภัย โอ้ย โอ้ย มันเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย แบบนี้ก็ยิงจังเลย อันนี้มันเป็นไอตัวเหมือนบอสมันเลยมั้ย โอ้ย
พุทธชายชวนเล่นซีออฟธีฟ
ใคร มันไม่ค่อยหนุกอะ
Sea of Thieves แนกด้วย
จริงๆ จริงๆ มันไม่ค่อยหนุก
อะไรนะ
มันไม่ค่อยหนุกจริงๆ
แต่มันน่าเล่น
โอ้ยโอ้ย you too far เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงอันนี้กูชิบหายละ กูไม่คิดว่าจะแตกได้ขนาดนี้ นรกในโหมด hard คือคือนรกจริงๆวะคือ ออกไป